ส่องคอมเมนต์เวียดนาม เปิดสาเหตุ แพ้ volleyball หญิงทีมชาติไทย ยู ยี่สิบเอ็ด ควันหลังหลังศึก volleyball หญิง ยู ยี่สิบเอ็ด รายการ วี ที วี คัพ สองพันยี่สิบห้า ณ เมืองวินพุก ประเทศเวียดนาม volleyball หญิงทีมชาติไทย ยู ยี่สิบเอ็ด เผชิญหน้ากับเจ้าภาพทีมชาติเวียดนาม ยู ยี่สิบเอ็ด ก่อนสุดท้าย ทีมสาวไทย ยู ยี่สิบเอ็ด โชว์ฟอร์มแกร่งทุบเอาชนะเจ้าภาพเวียดนามไปอย่างสุดมัน สามต่อหนึ่ง เซต ผลสกอร์รวม สามสิบสามต่อสามสิบเอ็ด ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ล่าสุด แฟนเวียดนามต่างออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันถึงสาเหตุที่ต้องพบกับความพ่ายแพ้ต่อ volleyball หญิงทีมชาติไทย ยู ยี่สิบเอ็ด โดยระบุว่าทีมไทยใช้ผู้เล่นอายุเกินจากชุดใหญ่เข้ามาเป็นแกนหลัก โดยเฉพาะเกมนี้ลงสนามอย่างต่อเนื่องถึง สอง คน ทั้งดาว กัตติกาแก้วพิน รวมถึงใบเตย นัทธิมากุบแก้ว ถ้าไม่มีผู้เล่นอายุเกิน สอง คนนั้น เวียดนามชนะ สามต่อศูนย์ แน่นอน ทีมไทยกลัวแพ้เลยต้องใช้ผู้เล่นจากทีมชุดใหญ่ พวกเราเล่นสูสีมาก ที่แพ้เพราะเขามีประสบการณ์มากกว่า สองสาวไทยคนนั้นเก่งเกินไป ชัดเจนว่าไม่ใช่รุ่นอยู่ ยี่สิบเอ็ด ความพ่ายแพ้ครั้งนี้เกิดจากช่องว่างของอายุ แล้วแฟนๆชาวไทยคิดว่าอย่างไร คอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะ